World Superbike Championship สุดยอดซีรีส์การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์ไบค์ชิงแชมป์โลก ครั้งแรกของเมืองไทยกับการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ World Series ที่มีแฟนมอเตอร์สปอร์ตติดตามทั่วทุกมุมโลก ซึ่งรายการนี้เป็นที่พูดถึงในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก ว่าเป็นรายการแข่งขันที่ดุเด็ดเผ็ดมัน และมีความหลากหลายทั้งนักแข่ง รถที่ใช้ในการแข่งขัน และอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้คอมอเตอร์สปอร์ตหลงใหลในการแข่งขันรายการนี้มาตลอด 27 ปี โดยรถที่ใช้ในการแข่งขันรายการนี้มีพื้นฐานมาจากรถ production ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แตกต่างจากการแข่งขัน MotoGP ที่จำกัดรถในการแข่งขัน โดยใช้เพียงรถสูตรหรือ prototype ในการแข่งขันนั่นเอง ซึ่งการแข่งขัน World Superbike Championship อยู่ภายใต้การรับรองของสหพันธ์รถจักรยานยนต์นานาชาติ หรือ FIM และจัดการแข่งขันโดย Dorna Sport ผู้เชี่ยวชาญในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกนั่นเอง โดยความน่าสนใจของ World Superbike คือการที่ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่าง Honda Yamaha และอีกหลากหลายแบรนด์นำรถมา modify ด้วยทีมแข่งและเทคโนโลยีด้านมอเตอร์สปอร์ตที่สูงสุด รวมไปถึงเป็นเวทีในการวัดมาตรฐานของค่ายผู้ผลิตอุปกรณ์ตกแต่งอาทิ ยาง ช่วงล่าง น้ำมันเครื่อง และระบบเบรก จนกลายเป็นเสน่ห์ที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกล้วนติดตามด้วยกันทั้งสิ้น
Today, motorcycling history is being made. We're here at Donington Park, right in the heart of the English countryside, for the opening race in the first ever World Superbike Championship.
การแข่งขัน World Superbike ก่อตั้งการแข่งขันในปี 1988 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งประเทศไทยนับเป็นชาติที่ 24 ที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นหนึ่งในสองประเทศในภูมิภาคอาเซียน ต่อจากประเทศมาเลเซีย ที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในฤดูกาล 2015 จากการชิงชัยทั้งหมด 14 สนาม 12 ประเทศ World Superbike ประกอบด้วยการแข่งขันทั้งสิ้น 4 รุ่น และมีเพียง 2 รุ่นเท่านั้น ที่มีการชิงแชมป์โลก ได้แก่รุ่น Superbike และ Supersport ซึ่งทั้งสองรุ่นที่กล่าวมานั้น จะมาระเบิดความมันเพื่อค้นหาเจ้าแห่งความเร็วที่ประเทศไทย บนสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแห่งนี้ด้วยครับ หากจะเอ่ยถึงนักแข่งที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นนักแข่งที่ได้รับการยอมรับในฝีมือระดับแถวหน้าของโลก ไม่ว่าจะเป็นไมเคิล ฟอนเดอร์มาร์กนักแข่งจากทีม Honda อดีตแชมป์โลกรุ่น World Super Sport จากการแข่งขันในปี 2014 นอกจากนี้ยังมีฟาบิโอ แมงกี้นักแข่งชื่อดังจากทีมยามาฮ่าแน่นอนว่านี่คือรายการที่รวบรวมนักแข่งชื่อดังไว้อย่างมากมาย และนักแข่งหนึ่งเดียวจากไทยที่เข้าร่วมแข่งในรุ่น World Super Sport อย่างฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์จากทีมคอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์โดยในฤดูกาลล่าสุด ฟิล์มรัฐภาคสามารถคว้าอันดับที่ 9 ของฤดูการแข่งขัน รวมไปถึงคว้าอันดับที่ 2 ในสนามสุดท้ายของปี 2014 อีกด้วย และนั่นคือเรื่องราวและความยิ่งใหญ่ของศึก World Superbike Championship สุดยอดรายการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบระดับโลก ที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเมืองไทย โดยได้รับการสนับสนุนจาก ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง รถจักรยานยนต์ Honda ปตท รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถยนต์โตโยต้า สามารถไอโมบายธนาคารไทยพาณิชย์ CP True Vision เมืองไทยประกันชีวิต King Power Hello Bangkok Plan B โรงพยาบาลกรุงเทพ BEC Tero Entertainment และด้วยแรงสนับสนุนรวมไปถึงการทำงานอย่างหนักของทีมงานทุกฝ่ายทำให้ศึก World Superbike Championship ที่จะจัดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทย พร้อมแล้วที่จะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 20-22 มีนาคม 2558 บนสนามที่ได้รับมาตรฐาน FIM เกรด A และมาตรฐานระดับโลก อย่างสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์